พ่อคิดว่าเกิดเหตุเพศภัยอันใดขึ้นแก่คนเหล่านี้ขอรับตอนนี้ผิวของมันน่ะมีตุ่มผู้พองด่างหน้องออกมาอย่างนี้อัตมาคิดว่าน่าจะเป็นโรคห่าใครไข้ย้ายก็จงรีบย้ายออกไปเสียโดยพลันส่วนใครยังม่ศพช่องก็ให้อยู่แตนเลือนตนเสียมันคงเป็นเรื่องใหญ่แนะ่หากเจ้าถ้าจะหนีไปกับพี่บัดเดี๋ยวนี้ ดีกับเองนายอีพลอยหนีไปเสียทำไมมันออกอาการอย่างนี้ขอรับชาวบ้านอะ่ะบอกว่ามันกลับมาจากในป่าแล้วก็มานอนจับข่าอยู่วันหนึ่งได้จากนั้นมันก็พันชัดเก่งไปเสียอย่างที่เองเห็นนั่นแหละ เมืองพิษูนุโลกอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะที่นั่นเราน่าจะปลอดภยดัยเราจะรอกันไ่มี่คงเราจะต้องช่วยคนที่เหลืออยู่